สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วกับเรื่องของผิว by Kengw เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องรังแคนะครับปัญหาที่ใครไม่เคยเป็นไม่รู้แน่ๆว่าจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาใหญ่มากๆรังแคเล็กๆขาวๆที่ชอบเป็นหายที่เราเห็นกันอยู่นี้เนี่ยทำให้เราเสียความมั่นใจได้มากกว่าที่คิดหลายคนช่วงที่รังแคเห่อเนี่ยจะไม่กล้าใส่เสื้อสีเข้มเลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้รังแคเนี่ยเห็นเด่นขึ้นไม่กล้าไปเจอคนอื่นเพราะกลัวเพื่อนเข้าใจผิดคิดว่าเราเป็นคนสกปรกซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันว่าจริงๆแล้วความคิดนี้เนี่ยมันจริงหรือไม่จริง ซึ่งวันนี้ครับเราจะพาทุกคนมารู้จักรังแคให้มากขึ้นและบอกวิธีจัดการรังแคที่ได้ประสิทธิภาพผ่าน 5 คำถามที่คนเป็นรังแคอยากรู้มากที่สุดมาเริ่มกันเลยดีกว่าคำถามข้อที่ 1 สาเหตุของรังแคเกิดจากอะไรต้องบอกก่อนว่ารังแคเนี่ยเป็นโรคของหนังศีรษะที่มีการอักเสบนะครับซึ่งมีสาเหตุหลักๆ 3 อย่างเกิดวนเวียนกันเป็นวงจรอุบาทสาเหตุข้อที่ 1 เลยก็คือหนังศีรษะเนี่ยมีน้ำมันส่วนเกินและมีสัดส่วนของไขมันเนี่ยที่เปลี่ยนแปลงไป 2 เชื้อรามาลาซีเซียซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในหนังศีรษะของพวกเราทุกคนอยู่แล้วเนี่ยมันมีจำนวนเพิ่มขึ้นทำให้ไมโครไบโอมบนหนังศีรษะเนี่ยเสียสมดุลไปและ 3 คือปราการหนังศีรษะอ่อนแอลงทั้ง 3 สาเหตุเนี่ยจะกระตุ้นให้หนังศีรษะเรามีการอักเสบและเกิดเป็นรังแคและรู้ไหมว่าช่วงที่รังแคเห่อเนี่ยช่วงที่หนังศีรษะมีการอักเสบจะกระตุ้นให้ผมร่วงมากขึ้นฟังแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาผมบางศีรษะล้านอยู่เดิมคำถามข้อที่ 2 แล้วรังแคเนี่ยอาการมันเป็นยังไงรังแคเนี่ยจะมีลักษณะเป็นขุยเล็กๆนะครับเป็นเฉพาะบริเวณหนังศีรษะอาจจะทำให้เรามีอาการคันหนังหัวได้แต่เมื่อเราแหวกผมดูหนังศีรษะเนี่ยจะต้องไม่มีผื่นแดงกลับกันถ้าเกิดเราดูหนังศีรษะแล้วเนี่ยมีผื่นแดงคันและมีขุยบริเวณอื่นอย่างเช่นบริเวณหัวคิ้วบริเวณร่องจมูกหน้าหูหรือว่าหลังหูเราอาจจะไม่ได้เป็นรังแคนะครับแต่เราอาจจะเป็นเซปเดิมซึ่งมากกว่ารังแคคำถามข้อที่ 3 รังแคที่คนอื่นเป็นเนี่ยเราสามารถติดได้ไหมมันติดต่อกันไหมแล้วการที่คนมีรังแคเนี่ยแปลว่าคนนั้นเนี่ยเป็นคนสกปรกจริงหรือเปล่าอยากให้ทุกคนเข้าใจกันตรงนี้เลยนะครับว่ารังแคเนี่ยไม่ใช่โรคติดต่อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีคนรู้จักเป็นรังแคอยู่เราไม่มีทางติดรังแคจากเขา 100% จำไว้เลยนะครับว่าการที่คนมีรังแคเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนสกปรกชอบสระผมไม่สะอาดหรือว่าชอบสระผมแล้วไม่เป่าผมไปนอนเลยทำให้เป็นรังแคอันนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยตรงอย่างที่บอกไปว่ารังแคเนี่ยเป็นโรคที่หนังศีรษะมีการอักเสบไม่ใช่โรคติดต่อเพราะฉะนั้นรู้แบบนี้แล้วเนี่ยอย่าไปล้อคนที่เป็นรังแคเขานะครับว่าเป็นคนสกปรกเพราะมันอาจจะยิ่งทำให้เขาเสียความมั่นใจได้ คำถามข้อที่ 4รังแคเนี่ยมันจัดการยังไงให้น้อยลงได้บ้างเพราะว่าลองแชมพูมาหลายยี่ห้อที่เขาว่าดีแล้วเนี่ยมันไม่ดีขึ้นเลยก่อนอื่นอยากให้กำลังใจทุกคนที่เป็นรังแคนะครับรังแคเนี่ยจัดการง่ายมากๆถ้าเกิดเราจัดการมันถูกวิธี อย่างแรกที่ต้องรู้เลยก็คือว่าแชมพูสระผมทั่วไปเนี่ยไม่สามารถขจัดรังแคได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้แชมพูทั่วไปแล้วรู้สึกว่ารังแคไม่ดีขึ้น แม้ว่าเราจะสระผมทุกวันสระจนสะอาดรังแคก็ไม่หาย เพราะฉะนั้นเข้าใจสมัยต้องใช้แชมพูที่ช่วยขจัดรังแค อย่างเช่นแชมพูยาอย่างคีโตโคนาโซลเซเลเนียมซัลไฟด์ 2.5% หรือแชมพูขจัดรังแคทั่วไปที่มีส่วนผสมของเซเลเนียมซัลไฟด์ salicylic acid หรือว่า piroctone olamine และคลิปนี้ครับได้รับสนับสนุนความรู้จากวิชชี่แบรนด์เวชสำอางชื่อดังจากฝรั่งเศส ซึ่งตอนนี้ครับเขาเปิดตัวแชมพูขจัดรังแคที่มีประสิทธิภาพดีที่ถือว่าพลิกวงการแชมพูขจัดรังแคไปเลย ซึ่งก็คือ Vichy Dercos Anti Dandruff Shampoo ถ้าเกิดใครอยู่ต่างประเทศอาจจะเคยใช้มาอยู่แล้ว แชมพูหลอดนี้เนี่ยมีงานวิจัยรองรับว่าหลังใช้แชมพูเพียง 3 วัน อาการรังแคและคันหนังศีรษะเนี่ยลดลง และลดลงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติตั้งแต่หลังใช้วันที่ 10 และที่บอกว่าพลิกวงการแชมพูขจัดรังแคไปเลยมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ คนที่เป็นรังแคเนี่ยจริงๆแล้วอันนึงที่รำคาญมากๆเลยคือมันไม่หายขาด มันชอบเป็นๆหายๆและกลับมากวนใจเราเรื่อยๆ แต่ตัว Vichy Dercos Anti Dandruff Shampoo เนี่ยช่วยป้องกันรังแคกลับมาเป็นซ้ำได้นานถึง 6 สัปดาห์เลย ด้วย 4 ส่วนผสมหลักคือ 1% เซเลเนียมไดซัลไฟด์ตัวนี้นี่ช่วยปรับสมดุลจุลินทรีย์ไมโครไบโอมและสมดุลความมันบนหนังศีรษะ ขจัดรังแค 1% Salicylic acid ผลัดเซลล์ผิวส่วนเกิน ขจัดรังแค มีวิตามิน E ปลอบประโลมหนังศีรษะ เป็น antioxidant และยังช่วยคงสมดุลสัดส่วนไขมันในหนังศีรษะ ceramide R ฟื้นบำรุงหนังศีรษะให้ชุ่มชื้นกลับมาแข็งแรง จะเห็นได้ว่า 4 ส่วนผสมเนี่ยช่วยจัดการ 3 สาเหตุของการเกิดรังแคได้ เนื้อแชมพูเนี่ยมีกลิ่นหอมอ่อนๆสดชื่น มีฟอง เป็นแชมพูสูตร hypoallergenic ผ่านการทดสอบจากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณไม่มีเอทิลแอลกอฮอล์และพาราเบน ขนาด 200 ml ราคา 550 บาท
ตอนนี้มีวางขายที่บูธ วัตสันและช่องทางออนไลน์
คราวนี้คนที่เป็นรังแคไม่หายเนี่ยนอกจากใช้แชมพูไม่ถูกต้องแล้ว อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือใช้แชมพูขจัดรังแคไม่ถูกวิธี เราเลือกแชมพูถูกแล้ว ถ้าเอาแชมพูขจัดรังแคมาสระผมเหมือนเวลาเราสระผมแชมพูปกติเนี่ยรังแคไม่มีทางหาย วิธีสระแชมพูขจัดรังแคที่ถูกต้องเนี่ยเราต้องสระแล้วก็หมักทิ้งไว้บนหนังศีรษะอย่างน้อย 2-5 นาที เพื่อให้แชมพูเนี้ยออกฤทธิ์แล้วค่อยล้างออก และตัว salicylic acid เนี่ยจะช่วยทำให้เซเลเนียมไดซัลไฟด์ซึมได้เร็วยิ่งขึ้น ซึ่งเขามีผลการทดลองทางการแพทย์พิสูจน์ออกมาด้วย ความถี่ในการสระจะแบ่งออกเป็น 2 ช่วง ช่วงแรกคือช่วงที่มีรังแคเห่ออันนี้จะต้องสระถี่นิดนึงคือใช้แชมพูขจัดรังแคอย่างน้อย 3 ครั้งต่ออาทิตย์ อาจจะแบ่งเป็นจันทร์พุธศุกร์ไปก็ได้ หรือใครสะดวกอังคารพฤหัสเสาร์ก็ไม่มีปัญหา ส่วนช่วงต่อมาช่วงที่รังแคหายแล้วเนี่ยเราต้องใช้เพื่อคุมรังแคแนะนำให้ใช้ 1 ครั้งต่อสัปดาห์ และคำถามข้อที่ 5 คือรังแคเนี่ยหายขาดไหม และมีอะไรกระตุ้นให้รังแคกลับมาเป็นซ้ำได้บ้าง จริงๆคำตอบข้อนี้เนี่ยแอบเฉลยไประหว่างคลิปแล้วก็คือเป็นโรคที่ไม่หายขาดนะครับ และการที่มันเป็นหายเนี่ยเป็นสิ่งที่กวนใจคนที่เป็นรังแคอย่างมาก โดยเราสามารถใช้แชมพูขจัดรังแค เพื่อลดรังแคและคุมรังแคได้ แต่ธรรมชาติของรังแคจะเห่อเป็นพักๆ อย่างเช่นหลายคนมักจะบอกว่าช่วงที่พักผ่อนน้อย ช่วงที่มีเรื่องเครียด หรือว่าช่วงที่อากาศหนาวเนี่ยรังแคมักจะกลับมาเห่อยังไงใครที่มีปัญหารังแคเป็นๆหายๆลองใช้ Vichy The Cos Anti Dandruff Shampoo ดูนะครับ สุดท้ายอยากจะบอกว่าความมั่นใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตเรามากๆนะครับ อะไรก็ตามถ้าเกิดทำให้เราไม่มั่นใจทำให้เราเสียบุคลิก ถ้าแก้ได้ควรรีบแก้ไข ไม่ปล่อยทิ้งไว้ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนในการเลือกแชมพูที่ช่วยขจัดรังแค วิธีใช้ที่ถูกต้อง ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปความรู้ใหม่ๆ หรือว่าแนะนำสกินแคร์ดีๆ จะได้มี notification แจ้งเตือนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย